เลี้ยวผ่านเข้ามาแล้วนะพาวเนี่ย
กูกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวรออยู่พี่รอไม่ได้ไม่ยังไม่เข้า
งานได้แล้วแต่ยังไม่มีคนกดลง
คุณมีใครไปดูป่ะนะพี่
สุนเหรอ
ใช่ไปดู60ให้หน่อยมันน่าจะใกล้เติมของ
มา
เดี๋ยวให้
ถึงแล้ว
มาแล้วใช่ป่ะพี่ติผมเปิดแล้วนะ
เออ
อีกคนนึงอะคือใครอะ ไม่เห็นอีกคนนึงเลยอาหาร
มาลงคนนึงดิลงเพิ่มให้คนนึงฮัลโหล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงแล้ว
เราพวกไอ้เหี้ยเว็บมาไอ้สัตว์ ไหวไปกลัว
มาครับกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ลงมาแล้วลงมาแล้วมาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้เล่นที่ยากๆหน่อยเล่นตรงปั๊มเนี่ย
ใช่อย่าเล่นตรงนู้น
ไปแล้วพี่
หมาป่าเดียวได้
ที่นี่บาดเจี๊ยบที่นี่บาดเจี๊ยบที่นี่บาดเจี๊ยบ
ลุงตายไปแล้วอุ้ยตายสอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่นี่บาดเจี๊ยบที่นี่บาดเจี๊ยบที่นี่บาดเจี๊ยบตีทำอะไรไม่ได้
พี่ตีแล้ว
พี่ตีสู้ดีกว่าพี่ผมพูดตรงๆนะสู้ดีกว่าพี่ชาย
โอ้โหพี่ตีสู้ได้แต่เลือกที่จะไม่สู้
เดี๋ยวไปวงนัววงนัวเดี๋ยวไปวงนัวเดี๋ยวไปวงนัว วงนัวนะวงนัวนะ เกิดก็ซวยเอาง่ายอ่ะเกิดก็ซวยอ่ะเกิดก็ซวยอ่ะเกิดก็ซวย
จริงพี่ตีเสียดายเงินฟรีภาพอย่างพิกเซลเลยพี่ตีบอกลุงไปเกมอะไรเย่าเล่นเกมภาพสวยทันสมัยพูดไปพี่ชายผม
อะไรวะ มาถึงอะไรวะ
ชงขนาดนี้ก็เชอต้องเซนเลสโซนซีโร่เกมฟรีเกมดี120 FPS ครับ
เขายังไม่ได้งานเลย เขายังไม่ได้งานเลย
แล้วมึงไม่งัดล่ะ
บอกเขาก่อนไหมล่ะพี่
ควยมึงเรามาเจอไม่ได้ไอสัตว์ ไอ้เฮียตีมันพ่อมันแม่มึงไงไอสัตว์
ก่อนขอให้งัดก่อนเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
มึงเรามาเจอมันวะไอ้เฮีย
ตรงอ่ะ
ไม่ให้หมอชุบว่ะน้องมันจบไปแล้วนี่
โอเค
ไม่มาเลย
โอเคครับ
หมอนานอ่ะ หมอมันช้า
ไอ้จุกไล่หมอครับลุง
ไล่อะไรหมอไม่มาสักคนเลย
มึงไม่บวกสิซาดมึงไม่บวกดิ
เขางัดร้านอยู่ครับลุงรอแป๊บครับ
นู่นน่ะ อ๋อ อย่างที่เวทมันพูดนะจะกินไอ้ตีจังหวะจะกินมึงต้องสู้
โอ้
เมื่อกี้ผมเห็นมีคนเดิน
ทำไมอาติตกแบบอีกแล้ววะ
ไม่รู้อะ
มีคนเดินเซอาเฉอาชาเมื่อกี้
ไม่ตกแมปไอ้จุกมันเอาศพไปนู่น
เอาเหรอ
ไอเวท
เออ
อ๋อ
ตัวเซนี่เท่ากับตายเลยใช่ป่ะถ้าบุมเอาไม้เคาะหลังเรื่อยๆน่ะ
ใช่ครับผมถึงบอกให้สู้ดีกว่าอย่าปล่อยตัว
เออ ไปดูคู่นี้ก่อนดูคู่นี้ก่อนดูคู่ไอ้เซิร์กก่อน
ไหนใช่เซิร์กเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เซิร์ก
รอข้างนอกลุงรอข้างนอกรอข้างนอก ใช่ใช่ใช่เซิร์กใช่เซิร์ก
เซิร์กไอ้เซิร์กไอ้เซิร์ก ถ้ามึงเจอจังหวะอย่างงี้มึงตีไปเลยไม่ต้องสนเลย
ไหนวะเออวะไอ้เซิร์กวะ
ไม่ต้องสนเลยไอ้เวทมันบอกอยู่ว่าไม่ต้องหนีหนีคือถ้าตัวเซอะเท่ากับตายด้วยกระโดดกระโดดขึ้นกระโดดล้มก็ตายอยู่ดีไอ้เหี้ยเอาจริงๆอะ
จริงครับลุง
กระโดดยังไงก็ตายกระโดดให้ล้มอะมึงต้องสู้ไปเลย
เจอไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
ใช่ โอ้เหี้ยดูเลย
หมด
มันเข้ากันชัวร์มากนะ เลยนะมันมา trade กันแบบว่าชัวร์ชัวร์แบบชัวร์จัดเลยอะ
ง่ายๆเลยลุงถ้าจะชนะไอ้พวกนี้นะง่ายๆเลยถ้าจะมี
เออ
story กันนะแค่แยกมันออกจากกันนะมันก็จบแล้ว เหมือนกับคนตาบอดอ่ะ
เออ อันสุดท้ายมันก็เป็นตัวปัญหาอยู่ดีไอ้เหี้ย15เงี้ย 16 เงี้ยไอ้เหี้ย 13 นี่เงี้ยมีดเนี่ยมีดเข้าไปเล่นกับมันมั่วๆคือตายยังไงก็มันก็เป็นตัวปัญหาอยู่ดีเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามีปืนก็ยิงแม่งเรื่อยๆอะ
วิ่งวิ่งตอดตอดดุ้งดุ้งดิวดิวเหมือนหาเจ้าของ แต่เพื่อนเราเลือกชุบได้ก็ไม่ชุบเสือกชุบตัวฟรีมาโดนไอหมาเหม็นอัดตูดไปอีกหน้าจริงๆน่าสมเพชจริงๆ
ไม่ต้องให้แม่งเล่นอ่ะ ง่ายสุด นะ
ไม่ทันไอ้สัส แค่มีเธอข้างๆในตอนตื่นแค่มองดูเธอ
เวลาเล่นเล่นอ่ะมึงเดี๋ยวกูเล็งไอ้เหี้ยเวทเองมึงเล็งไอ้พัดแค่นั้นจบ
ไอ้เราจะเธอทะเลด้วยกันตะกี้เพื่อนเราตายสองคนพร้อมกันใครวะ ไอ้เหี้ย
กูอะ กูโดนไม้เทป
สองคนแบบล่วงมาเลยอ่ะสองคนจบเลย ปึ้งเดียว
มันเอาไอ้เหี้ยหม่งไม้โนหนึ่งอ่ะเข้ามาล่อไอ้สัตว์ โอ้ย
อย่าคิดว่าจะได้ โอ้โหไอ้เหี้ยลุงต่อยกูตายเลยไอ้สัตว์
ปิดชุบไม่ได้ตีปิดชุบไม่ได้เพื่อกลัวมีแต่สนับ <laughs> เฮ้ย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 มีไม้ด้วยไม่เอามาใช้แต่ที่แรกอ่ะ ตั้งหลักตีตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักไหวไหวชิว
โอ้ยอย่างเกรียนนะไอ้เหี้ยไอ้ก๊อตเนี่ย มึงแอบไอ้สัตว์
ขอบคุณที่เข้ามาเป็นความสุขส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะ ชอบดูมากๆ ตามดูตลอดเลยค่ะ สู้ๆนะคะ อย่าเลิก stream นะคะ พี่ตีเพื่อหนู
ไปลงอนิเมะ มาทีมให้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  ทีมให้ทีมให้ปึ๊ก
จะเอาขึ้นมาทรมานอีกทำไมวะ
ถีบจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยถีบนี้
เราขึ้นมาทรมานอีกทำไมเนี่ย
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยตีเล่นไปเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวเหลืองมาไอ้ตัดลูกหัวเหลืองก่อนเฮ้ยลูกหัวเหลืองก่อนลูกหัวเหลืองก่อน
สวัสดีครับ
ลูกหัวเหลืองก่อนมึงเชื่อกู มึงเชื่อกู
สวัสดีครับคนเลวมาแล้ว
ลูกก่อนลูก
อ่ะผมปล่อยวัดนะพี่ตี ผมปล่อยวัดนะพี่ตี
ปล่อยวัดปล่อยวัดปล่อยวัด
เอาพี่จุกผมให้พี่โชว์
สองสองสองให้พี่จุกโชว์
ไปกัน2-2ได้ไหมอุ้ย
เดี๋ยวปิดนี่ก่อน
ไว้ตัวพี่ตี
พี่ตีเอาพวกพี่ตีเอาพวก
เล่นดีมากพี่ตีเล่นดีมาก
ตายพี่ตีตาย
ล่วง เล่นดีมากพี่ตีหลบดีมากดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
โอ้น้ำหกใส่
โอ้พี่ตีเล่นสวยจริงว่ะพี่ตีเล่นโหดไปพี่ชาย พี่กาเกียร์ลุงเอาเนี่ย แต่ว่าไม้เมื่อกี้ที่ลุงตายก็น่าจะเป็นพี่อ่ะ
ชุบ
เมื่อกี้พี่น่าจะวิ่งไปแล้วก็แบบซุยใส่ลุงอ่ะแล้วลุงก็เรียบร้อย
ไม่มึงเสือกเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาอีกแล้วตีน้องเอาอีกแล้วนะ ให้ลุงสู้อยู่คนเดียวลุงยังขำงงต้องพิจารณาแล้วนะ ว่าเพราะอะไรเกิดมาเพื่อชุบไม่ได้เกิดมาฆ่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตีฟรีเหมือนชื่อเมือง
พี่ตี
ตีมึงหัวกู
ก็ใช่ไงก็บอกบูธคนอื่นแล้วลุงเข้ามาอยู่ในเป้าพอดี
โอ้โห
จริงก็ลุงกระโดดมาพอดีไปดูย้อนหลังดิลุงกระโดดมาเข้าเป้าเลย
เลย
ไม่ใช่เราบูธคนอื่น แล้วลุงเข้ามาอยู่ในหัวพอดี
มึงอะบูธมาหากู
ก็ใช่ไงก็บอกว่าลุงเอาหัวมาพอดีใช่ลุงไม่อยู่ในเป้าไง
ไม่
อะไร
กูอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว แต่มึงกับบูธมาหาหัวกู
ก็ถูกไงก็ลุงอยู่งั้นเอาลุงกระโดดอยู่ถูกไหมล่ะก็เต็มหัว
ไม่ใช่กูไม่ได้กระโดดกูไม่ได้กระโดดกูปั๊มยาอยู่
ดิ ปั๊มยาเลยไม่โดนไม่ได้ปั๊มยาเลยไม่เกี่ยวกับปั๊มยาเลยไม่มีปั๊มยา
ปั๊มยากูไม่กูอยู่กับนิ่งๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออไม่ได้ปั๊มยาไม่ได้ปั๊มยามันยืนเฉยเอาง่ายๆคือมันหัวแตกอะ ไม้ไม่มีตาดิ แค่นั้นแหละ
ไม่มึงก็ต้องบังคับสิยี่ว่ากูอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็บอกมันบูท
ไม่มันบูทมาบังคับได้
มันบูทไปแล้วไม่ใช่มันบูทไปแล้วหมายถึงว่ามันบูทไปแล้วมันบูทแล้วเบี่ยงมาแล้วไง
ไม่มันก็ต้องดูสิไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงจะ
ก็บอกอยู่ ก็ดูนี่ไงก็ดูไม่ใช่ไม่ดู
อ่าแล้วถ้าดูกูตายได้ไงอ่ะ
เอ้าก็บอกเป็นอุบัติเหตุครับวัดจากตะเกียวว่ายังตายเลย ว่าโดดลุงก็ยังตีตายเลยมันก็มีมันหมดเป็นอุบัติเหตุไง
อ่ะกูผิดเองกูอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออ มันไม่มีใครผิดหรอก
ก็มึงไม่ผิดไงกูผิดเอง
มันไม่เกี่ยวว่าผิดไม่ผิดลุงจะหาคนผิดคนถูกไปเพื่ออะไรมันเป็นอุบัติเหตุตั้งใจมีใครเนี่ยเขาตั้งใจตีเพื่อนนะ
มันก็ต้องมีคนผิดไงมันก็ต้องมีคนผิดไง
เพื่อ
มันก็ต้องมีคนผิดอยู่แล้ว
เพื่อ
ก็ผิดก็ขอโทษไง
เออ
อ่ะกูผิดก็ขอโทษไง
โอเคก็ต่างขอโทษกันโอเค มานี่ดิไอ้สัส
ตีไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
เราจะรอล้างแค้นไหม
ฮะ
เราจะรอไหมหรือเรา
รอได้
โอเค หัวต้องปูดตลอดอ่ะพวกกู จนกว่าจะแข็งแกร่ง มาไอ้พวกเชี่ยเนี่ยมา ไป นู่นอะปะดอเบซามึงอะอยู่นู่นอะ ปะดาเบซอ
โอ้พี่
มาเอาจริง กูจะถามว่าแลกเปล่า
เอา
เอ้ยแลกเปล่าเฮ้ย
บอกไปแลกแลกแลก
แลกเปล่าแลกเปล่าเฮ้ยแลกเปล่าเฮ้ยพี่บอกแลกนะแลกนะแลกแลกแลก
แลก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 
เฮ้ยแลกไอ้สัตว์เอ้ยได้
เหลืองมาเหลืองมาพี่เอา
เหลืองมาเหลืองก่อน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  มึงมาเลยสี่คนมึงอ่ะมึงมาเลยสัตว์สี่คนมึงมามาดิเฮีย มาดิ มาดิสัตว์มาดิ มาดิ มาดิขอเฮียอะไรควายเขาลงเลยไอ้โง่ขอควายอะไรขอควายอะไรไม่มีขอไอ้สัตว์ไม่มีขอไอ้ควายไม่มีขอไอ้ควาย เฮียอะไร ไม่มีขอไอ้โง่
มาดิ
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 เอาเลยเตี๋ยวดิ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 
ไอ้เหี้ยใครลงมาวะ
รถเหรอรถเหรอ รถเหรอ
รถเหี้ยอะไรรถเหี้ยอะไรมาดิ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 เอาดิเอาดิ เอาดิ ควายโง่ขยะสถุน ขี้ตีนี่ควายทำเสียงอวดเก่งขี้เก๊กไอ้เหี้ยตัวไม่มีเหี้ยอะไรรีโวซี่บ้านนายควายควายโง่เล่นอย่างโง่เลยควาย เกิดเป็นควายดีกว่าไอ้โง่ ไอ้ควาย
ไอ้ตีกูนะมึงกูนะมึงกูลงเดิมพันมึงไอ้ตีกูนะ
เหี้ย โง่จัดไอ้สัตว์เล่นอย่างสวายไอ้เหี้ยชนะหน่อยทำแอคไอ้ควายขี้เก๊ก โง่
เหี้ยกูเสียตังค์50,000เพราะมึงเลยพี่
มึงจะล้างแค้นไหนสัตว์มาดิมาดิมาดิล้างแค้นมาดิมึงขึ้นมาดิสัตว์
โอ้โห
ล้างแค้นมึงขึ้นมาดิ
โอ้โหไม่เคยหวั่นจัดให้ตลอด
ไม่เคยหวั่นนะไม่เคยหวั่นไอ้สัตว์ไม่เคยหวั่นหรอพื้นเวทีกูมีแค่นี้ทำไมอ่ะ
แก้มือเปล่าแก้มือเปล่า
อะไร
พี่จุก
แก้มือเหี้ยอะไร
แก้มือเปล่า
แก้มือเหี้ยอะไรเวทีกูมีเท่านี้มึงขึ้นมาได้ก็มาวะ
มาดิมาดิ
เวทีกูมีเท่านี้มาดิ
มาดิ
เวทีกูมีเท่านี้มาดิ มาดิเวทีกูมีเท่านี้มาดิ
เมื่อกี้ได้เลยแล้วได้ใจเหรอ
ได้ใจอยู่แล้วไอ้สัตว์
50,000เป้า50,000เป้า
ได้ใจดิทำไมเวทีกูมีเท่านี้
50,000 บาทพี่จุกอีก50,000 บาท
พี่จุก50,000นะรอบนี้50,000
เวทีกูมีเท่านี้ทำไมอ่ะมาดิ เก่งจริงเก่งจริงก็เวทีกูมีเท่านี้มาดิ มาดิเก่งจริงก็มีเวทีกูมีเท่านี้ไอ้สัตว์มาดิ เวทีกูอ่ะเวทีของกูทำไมเวทีกูมีเท่านี้ทำไม
ไปดิไปดิ
ไปดิ
โอ้กูเสียวโดนหัวจัดเลย พี่จุก
อะไรอะไรอะไร
กูเอาให้
กูชนะแล้วทำไม
ไม่มีอะไร
กูชนะแล้วทำไมอ่ะกูชนะแล้วทำไม ทำไมอะไรอะไรอะไร อะไรเมมจัดเลยเหรอไอ้ริวโมซี่เออเมมจัดเลยเหรอ ไอ้ริวโมซี่บ้านนาไอ้ริวโมซี่บ้านนาเมมจัดเลยเหรอไอ้สัตว์เออไอ้ริวโมซี่อะไรอะไรอะไร อะไรไอ้ริวโมซี่อะไร อะไร ไอ้ริวโมซี่
ได้อย่ารู้อย่ารู้
อะไร
เจอกันแน่
ไอ้ริวโมซี่อะไร อะไรอะไรริวโมซี่อะไร ริวโมซี่เดี๋ยวจะเชื่อ
นี่แหละคือคนที่จะตายถวย
กูเปลี่ยนอัน ริวโมซี่เหรออะไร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 ทำอะไรเอ้ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
หนึ่งเสาวัดกันหนึ่งเสา
ริวโมซี่เหรอ ละเลละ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 
ตี
ริวโมซี่
ไปเลย
ริวโมซี่ได้ไง วัดเป้าวัดเป้าไอ้ควายโง่เล่นอย่างควายกระบือเหี้ยกระบือชลบุรีอะมึงไอ้สัสเป็นควายไงเป็นควายอย่างข้ามมึงโง่ใช้สมองไอ้ควาย เหี้ยแกมีป่ะสมองมึงอะ
ต้มฟรีเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ตังกูหมดเพราะพี่จุก
โง่ เล่นอย่างโง่มึงเอาไปเหอะไอ้สัตว์มึงเอาไปเหอะตัวเนี้ย
พี่จุก
เล่นโง่จริงเล่นโง่จริงน้อง
ไอ้ตีกูได้แสนหนึ่งไอ้ตีกูได้แสนหนึ่ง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  เอาป่ะเอาป่ะเลขอะไรคนละ50,000
ลง เลข593รู้แล้วจะชนะมันยังไงอ่ะเฮ้ยแฟกวอลคืออะไรอ่ะ
เอาเฮีย593เหรอ
ขนาดหนูโดเนทแบบดีๆพี่ยังเมินพี่สมควรโดนด่าจริงๆค่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยแฟกวอลคืออะไรลุง ไปเล่นไหม
เราไปลองดิ พิมพ์เพื่อเข้าชิงธงอ่ะ
จอด
ต้องพิมพ์อ่ะ